สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ วันนี้มาดูช่าง ทำความสะอาดเครื่องตัวนี้ นี่ที่ส่งมานี่ไหม สภาพเอาตรงๆนะ คือเครื่องที่ช่างกิโลขายยังสวยกว่า แต่ลูกค้าก็ แต่เราก็รับทำครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ใหม่ๆ ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ว่ะ เราก็จัดให้ เราก็จะจัดให้มันใหม่
เดี๋ยวใช้เวลา
ตามที่ความสามารถเรามี เนี่ย อีว่าช่างเช็ดมา2 วันแล้วไม่หมดทีเลย มือแตกมือเล่านะ นี่เราก็จะทำให้มันใหม่ สมกับที่ท่านลูกค้าไว้วางใจส่งเครื่องมา อาจจะช้านิดนึงนะครับตัวนี้รอสักครู่นะครับ เฉพาะล้างโครงนี้ก็2 วันแล้ว ไม่หมดทีไม่เกลี้ยงที ลูกค้าบอกว่าตั้งแต่ ได้ไปนี่ ประมาณ 4-5 ปีไม่เคย ถอดขนาดนี้ คือใช้อย่างเดียว เอามายกใหม่เอามายกใหม่ครับเพื่อความ แน่นอน นั่นหรือมัน ถอดออกหลาเหล็กเหรอ เหล็ก2 อันนะ ถ้าจะให้มันใหม่เลยมันก็ ไม่ใหม่ครับ ก็แค่ สวยงาม สมน้ำสมเนื้อ ก็ทำใหม่แล้วก็จะใช้ไปอีกยาวๆแล้วก็เอามาทำใหม่อีกครั้ง เช็ดมา2 วันแล้ว ไม่มีเกลี้ยงเลย ขี้บงขี้เมืองนี่หนาเป็นเซนครับ แข็งปุ๊ก ขึ้นพื้นไหม ขึ้นพื้นต่อไปเลย ชุดหนึ่งของพี่นา เนี่ยเราก็มาถามข่าวว่าเครื่องเป็นไงบ้างถึงไหนบ้าง เนี่ยสภาพอะไร ที่ถอดออกด้วยกองเต็มเลย เราก็จะจัดการทำความสะอาด เช็คอุปกรณ์เปลี่ยน ใส่เข้าไปให้มันเป็นเครื่องใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเหมือนเดิม หวานแวว เมนมอเตอร์นี่ทำก่อน นั่งขัดนั่งถูไปเรื่อยครับ เพื่อให้เกลี้ยง เนี่ยอันนี้ก็ส่งมาทำไม ดูสภาพครับ นี่ก็มาทำใหม่ เสร็จแล้วทางเราก็จะแปลงโฉม เอาออกหมดครับหมึก เอาหัวเล็กนะ
ไม่มี
เอาหัวเล็กของมันนั่นเลย
มีอยู่หัวเดียว
สองอัน
ผมใช้อันเดียวเหรอ ผมทำมาอันเดียว
มันมีสองชุดเหรอ มีอยู่สี่ชุดนั้นหัวเล็กสองอันหัวใหญ่สองอัน เอาหัวเล็กหมด เนี่ยนี่ก็ลูกค้าส่งมาทำใหม่ เอามาล้างใหม่ล้างใหม่ ตรงนี้ก็จะไปแบบไม่มีชิปเหมือนเดิม นี่ครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ ทุกท่าน ถ้าตอนไหนที่อยากได้เครื่องใหม่ๆสวยๆงามๆก็ ส่งมาครับ แล้วก็จะจัดให้ตามคำขอ ไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับเอาความ คืบหน้ามาฝากว่าเครื่องแต่ละตัวมาสภาพไหนบ้างถ้าเครื่องใหม่ๆมาใหม่ๆแป๊บเดียว เสร็จทันการอันนี้นานหน่อย ต้องขออภัย โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ